ครับสวัสดีพ่อแม่ เอฟ ซี ลาวอิงสาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี ช่องทรงชาแนลครับผม ครับเช้านี้ก็ได้มาทำภัตตาหารถวายพระหลวงปู่นะครับเนาะแล้วก็มี พี่ยงยุทธ นะครับเฮียยงยุทธนะครับมาจาก นะครับมาจาก มาจากปทุม ครับแล้วก็มีญาติโยมมากราบหลวงปู่นะครับอีกหลายท่านด้วยกันเนาะครับเนาะ ครับวันนี้ก็ได้เรื่องงามยามดีนะครับสำหรับ คายอ้อนะครับภาพยนตร์ที่บอสโจยมนินทร์นะครับ ผู้อำนวยการสร้างนะครับ เราไปให้กำลังใจกันเยอะนะครับเนาะครับ คายอ้อเริ่มแล้วเริ่มแล้วนะครับเนาะ
ฮัลโหลครับ
โอเคครับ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 
ไม่เกี่ยวไปเลย ไม่ไปเที่ยวยัง ไม่ไปนะ แม่ไปเที่ยวไปยัง แม่ บี้ ว่าแต่แต่แต่ โอ้ย น้องยาวไม่ดูไม่ไหน
ใช่น้องยาวไม่ดื้อเลย หนูดื้อไหมคะ ไม่ดื้อเหรอคะ แบบนี้ก็เรียกไม่ดื้อเหรอคะ
แม่ขา มานั่งลง ได้แค่ได้นะคะ ลมแรงมาก แม่จะยิงว่าวได้ไหม จะวิ่งว่าวได้ว่า จะวิ่งก็ว่าวว่า ว่า ก็ไม่ลง มีลมสบายดี แต่มีลมวิ่งว่าวได้ไหม
ได้ค่ะ
ได้เหรอ ได้เสียงตูดูตูดูตูดูเสียงด้วย เอ้ยเอ้ยเอ้ย
หน้าหลวงปู่คิดถึงทุกวัน
แม่ไปกินนั่นไปไหน
อย่างนี้ก็ต้องคิดถึงไหมล่ะ
หนูไม่หิว
อ้าว
เว้ยลงมาเนี่ย ไอ้ลงมาเนี่ย ไม่เนี่ย ไม่ไม่ ไม่ไม่ร่วงมา
ครับหลวงปู่ก็นั่งคุยกับญาติโยมนะครับเนาะ เดินทางมาจาก กรุงเทพจากปทุมนะครับเนาะครับ พี่ยุทธนะครับครอบครัวนะครับเนาะเจ้าภาพองค์กฐินที่ผ่านมานะครับเนาะมากราบหลวงปู่ครับ
หนึ่ง สอง สาม สี่ห้าหกเจ็ด แปด เก้า สิบ ไปเลย
ไปเลย
เออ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  One, two, three, four, five, six, seven, nine, eight, six, seven, eight, nine, ten.
โอเคเก่งมาก
ครับเอา ญาติโยมเตรียมจะกลับก็มีนะครับเนาะเอาครับ กับวันนี้นะครับก็เริ่มนะครับถ่ายทำนะครับ คายอ้อนะครับเป็นวันแรกนะครับเลิกงามยามดีนะครับเนาะ กับวันนี้ก็บรรยากาศพิธีบวงสรวงนะครับก็ดูทาง YouTube เช่นเดียวกันนะครับเนาะก็ดูทาง ตอนนี้ก็
ลอยกระทงอะไรยังไงมันไม่ใช่ลอย
เริ่มพิธีนะครับเนาะเริ่มพิธีนะครับเนาะ
เอา แล้วก็ล่มเลยนะก็เจ็บตัวน่ะอ่าถือดีๆมันเปื้อนแล้วมันถือเปื้อนแล้วเอามาวางไว้เร็ว
มา
กินยังไงเมื่อกี้ก็กินแล้ว
เออเออ
ร้อนนะ ร้อนนะ
ใช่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 
เป็นอะไรลูก ทำไมลูกมา ทำไมลูก เป็นอะไร โอ้ปูว่า
โอ้
เงียบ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 ปูว่าอะไร ปูว่าอะไร ปูว่าอะไร
มันเก็บไว้เลยเปื้อนแล้วเนี่ยมันเปื้อนแล้ว
เออ
มันเปื้อนมันไม่ใช่กระทงที่แหละไปลอย
อืม
ไปเอาเลยไปเอาเลยไปเอาเลย โอ้
บรรยากาศที่วัดบางปิ้งนะครับก็ดูทาง YouTube เช่นเดียวกันนะครับ วันนี้นะครับเรื่องงามยามดีนะครับสำหรับคายอ้อนะครับเนาะ
เดี๋ยวแม่พาไปเอาถุงมาให้ยาดมใส่ใส่เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งลงก่อนไปนึง
มาเอามาเอานี่หลวงปู่ให้แล้วนี่
ส่วนท่านใดที่จะ ซื้อบัตร กลุ่มปิดเหมาๆนะครับเนาะสี่วันนะครับ ก็สามสิบ สามสิบเอ็ด ธันวาคมนะครับ แล้วก็หนึ่งสอง มกราคมหกแปดนะครับเนาะ
หัวโดน
น้องเหมยน้องเหมย ใครชื่อน้องเหมยยกมือขึ้น โอ้ยน้องเหมยไปไหนเว้ยน้องเหมยไปบ้านแล้ววะนี่
เออลองตามแม่
เออน้องเหมยไปบ้านแล้วนี่ไม่เห็นเลย ใครเห็นน้องเหมยเบิ้ง โอ้ยเงียบเลยน้องเหมยไปไหนเนาะ โอ้น้องเหมยไปบ้านแล้วนี่ เออ ครับสำหรับคลิปนี้แล้วนี่ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับฝากกดติดตามช่องทรง ชาแนลไว้ด้วยนะครับเด้อครับ สวัสดีครับ